อยู่ดีๆเพื่อนก็บ่นนะครับ เพื่อนฝรั่งชอบบ่นว่าเนี่ยเขาอ้วนขึ้นอ้วนขึ้น กินเยอะอ้วนอย่างนั้นอย่างนี้ ถ้าเราอยากจะบอกเขาว่าเขาไม่ได้อ้วนขนาดนั้นหรอก เราจะพูดเป็นภาษาอังกฤษว่ายังไง มาครับทุกคนมาเลือกช่วยหน่อยอีกแล้วนะครับ เอาอะไรมาให้เลือกอีกแล้ว คุณไม่ได้อ้วนขนาดนั้น เลือกอันไหนดีครับ ระหว่าง A you don't fat a lot you don't fat a lot หรือ B you're not that fat you're not that fat A หรือ B A หรือ B เลือกมาครับ และประโยคที่ถูกต้อง มีใครทายถูกบ้าง พิมพ์มา คอมเมนต์มา อันที่ถูกต้องก็คือ B you're not that fat fat เนี่ยเป็นคำคุณศัพท์นะครับ เราต้องเติมหลัง verb to be นะครับ